สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคย โดยในวันนี้เราได้รวบรวมคำถาม 10 ข้อนะคะ ที่ทุกๆวันจะมีหลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะ เป็นคำถามซ้ำๆเดิมๆ เราก็เลยได้รวบรวมคำถามตรงนี้เพื่อที่จะมาทำความเข้าใจกับทุกๆคนนะคะ จะได้เข้าใจตรงกัน แล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวลใจว่าจะได้รับสิทธิ์เยียวยา 5,000 บาทตรงนี้ไหมนะคะ ก่อนไปรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ เรามาดูกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คำถามนี้นี่ได้รับมาทุกวันตอบกันทุกวันนะคะ ว่าถ้าเราสมัครประกันสังคมมาตรา 40 แล้ว เราจะโดนตัดสิทธิ์บัตรทอง บัตรคนจนหรือเปล่า ตรงนี้ขอตอบเลยนะคะว่าไม่ต้องกังวลใจนะคะ เราจะยังสามารถใช้สิทธิ์บัตรทอง บัตรคนจนได้เหมือนเดิมเลย เพราะว่าประกันสังคมมาตรา 40 นั้น จะช่วยเราในเรื่องการชดเชยรายได้เมื่อเราเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่ในด้านการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลก็ยังอยู่ในสิทธิ์เดิมของเรา ใครเคยใช้บัตรทองก็ใช้บัตรทองได้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะโดนตัดสิทธิ์ไป ตรงนี้เพียงแค่ถ้าเรานอนโรงพยาบาลเราก็จะได้ค่าชดเชยเป็นวันๆไปเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ ที่เราจะได้รับเพิ่มเติมจากการสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ด้วยค่ะ คราวนี้มาดูข้อ 2 นะคะ ที่ได้รับคำถามมามากอีกเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว สมัครในเวลาที่กำหนด จ่ายเงินในเวลาที่กำหนด แต่ทำไมเราถึงไม่ได้รับสิทธิ์ทำไมไม่ได้เงินในรอบนี้ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจนะคะ สามารถทำการทบทวนสิทธิ์ได้ในวันที่ 15 กันยายน แล้วเราก็จะได้รับเงิน 5,000 บาทเหมือนคนอื่นๆแน่นอนนะคะส่วนกลุ่มที่ 2 ที่บอกว่าเป็นกลุ่มที่สมัครใหม่ที่เริ่มสมัครภายในเดือนสิงหาคม กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเช็คยังไงตอนนี้จะยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะ เรายังได้รับเงินเพียงแต่ว่าให้รอก่อน เดี๋ยวรอให้เขาปิดรับสมัครวันที่ 24 สิงหาคมก่อน แล้วเขาถึงจะรวบรวมรายชื่อตรงนี้ไปเสนอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยกำหนดออกมานะคะว่าเราจะได้รับเงินกันวันไหนตรงนั้นนะคะ เราค่อยเข้าไปเช็คสิทธิ์ แล้วถ้าเกิดไม่ได้ทั้งที่สมัครอยู่ในพื้นที่ 19 จังหวัดสีแดงเข้มแล้ว ตรงนี้เราก็ค่อยสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนที่สมัครตรงตามกติกาที่เขากำหนดไว้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนะคะ ได้ทุกคนแน่นอน และสำหรับในกลุ่ม 13 จังหวัดแรกก็จะได้ 5,000 บาท 2 เดือน 16 จังหวัดหลังได้ 5,000 บาท 1 เดือน ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มหลังรอนิดนึงนะคะ ได้แน่นอนค่ะ คราวนี้เรามาดูในข้อที่ 3 นะคะ หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาว่าตอนสมัครไปไม่ได้รู้เลย เขามี 3 แผนให้เลือก แต่เราอยากจะเปลี่ยนแผนได้ไหม เช่น ตอนสมัครเราอาจจะสมัครแผนแรกที่ตอนนี้จ่ายแค่ 42 บาท แต่เรามาดูแล้ว เอ้ย ถ้าเราจ่ายแผน 300 บาทที่ตอนนี้จ่าย 180 นะคะ เราจะได้ในเรื่องค่าชดเชยบุตรด้วยเดือนละ 200 ตอนนี้เรากำลังตั้งครรภ์อยู่ เราอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแผนนี้ได้ไหม คำตอบคือเปลี่ยนได้นะคะ เราสามารถไปเปลี่ยนที่ประกันสังคมได้ปีละ 1 ครั้ง สำหรับคำถามข้อที่ 4 นะคะ เราสมัครเสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อย เราจะต้องไปจ่ายเงินเพิ่มอีกไหม ตรงนี้ตอบเลยนะคะว่าสำหรับใครที่สมัครเข้ามาเพื่อรอรับเงินเยียวยา 5,000 บาทเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องชำระเดือนที่ 2 ก็ได้นะคะ นอกจากว่าใครอยากจะชำระต่อเนื่องเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้จากประกันสังคมมาตรา 40 ก็สามารถชำระต่อได้เลย จะชำระเป็นรายเดือนหรือรายปีก็ได้นะคะ เขาไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องชำระทุกเดือนหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูในข้อที่ 5 นะคะ ข้อนี้ถามกันมาล้นหลามมากๆ นั่นก็คือสำหรับ 10 จังหวัดแรกที่หมดเขตการรับสมัครไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 64 แต่มีหลายๆคนที่เข้าใจผิดก็เลยมาทำการสมัคร รวมถึงชำระเงินในระหว่างช่วง 1-10 สิงหาคมนะคะ ก็เลยสอบถามกันเข้ามาว่าคนกลุ่มนี้จะสามารถทบทวนสิทธิ์ได้ไหม คำตอบก็คือตอนนี้ยังไม่สามารถทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางท่านโฆษกรัตดาได้รับเรื่องไปเพื่อจะลองไปนำเสนอท่านรัฐมนตรีดูนะคะ ว่าจะมีสิทธิ์ทบทวนหรือเปล่า ก็คือต้องรอว่าท่านจะให้ทบทวนใหม่ไหมนะคะ เพราะว่าท่านรับเรื่องไปแต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้รับปากนะคะ แต่ถ้ามีความคืบหน้ายังไง เดี๋ยวทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกๆคนได้ทราบเลยนะคะ คราวนี้มาดูข้อ 6 กันบ้างค่ะ ทำไมไม่ช่วยทุกจังหวัด ทำไมถึงช่วยแค่ 29 จังหวัด ตรงนี้ทางประกันสังคมก็ต้องทำตามประกาศของคณะรัฐมนตรีที่ประกาศให้ยกระดับ 29 จังหวัดเป็นสีแดงเข้มนะคะ ก็เลยต้องช่วยเหลือใน 29 จังหวัดนี้ก่อน เพราะว่าเขาไม่สามารถทำงานได้นะคะ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็ยังสามารถทำงานได้ตามปกติ แต่ถ้าในอนาคตมีการประกาศล็อกดาวน์เพิ่ม จังหวัดที่ได้เพิ่มขึ้นไปก็จะได้รับการเยียวยาเช่นเดียวกันนะคะ มาดูข้อที่ 7 กันบ้างค่ะ มีคนสอบถามเข้ามาว่าทำไมเราต้องไปแก้ไขชื่อทั้งๆที่มีหมายเลขบัตรประชาชนเดิมอยู่แล้ว ทำไมไม่จ่ายมาเลยตามเลขบัตรประชาชน ตรงนี้ต้องเรียนแจ้งให้ทราบก่อนนะคะว่าทางประกันสังคมก่อนที่เขาจะโอนเงิน เขาจะต้องดูบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประชาชน พร้อมทั้งดูชื่อที่ทางทะเบียนราษฎร์มี แล้วก็ชื่อที่ทางประกันสังคมมีว่าตรงกันไหม เพราะบางคนชื่อในทะเบียนราษฎร์กับชื่อที่ประกันสังคมมีไม่ตรงกัน ถึงแม้ว่าเลขบัตรประชาชนจะตรงกันก็ตามนะคะ นั่นก็คือหมายถึงว่าคนคนนั้นเขาอาจจะไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือว่าสะกดไม่ถูกต้อง เขาก็เลยทำให้ไม่สามารถโอนเงินได้นะคะ ถ้าเกิดโอนไปแล้วเข้าผิดบัญชีเข้าผิดคน คราวนี้ก็จะยิ่งยุ่งเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องให้เราไปแก้ไขชื่อของเราให้ตรงทั้งที่ทะเบียนราษฎร์แล้วก็ที่ประกันสังคมก่อน จะได้โอนเงินได้เลยทันทีในวันที่เขากำหนดนะคะ มาถึงข้อที่ 8 ค่ะ ข้อที่ 8 หลายๆ คนสงสัยว่าถ้าทะเบียนบ้านเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม แต่ตัวเราทำงานในพื้นที่สีแดงเข้ม เราจะสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ได้ไหม ตรงนี้ตอบเลยว่าได้แน่นอนนะคะ ขอให้เราสมัครและจ่ายเงินภายในพื้นที่สีแดงเข้มเท่านั้น เราก็สามารถมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทได้แล้วนะคะ มาถึงข้อที่ 9 ค่ะ หลายๆ คนสอบถามเข้ามาว่าเคยเป็นกลุ่มประกันสังคมมาตรา 33 หรือบางคนก็เป็นมาตรา 39 มาก่อนแล้ว เราจะสามารถสมัครประกันสังคมมาตรา 40 ได้หรือไม่ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครที่ต้องการจะสมัครม 40 แต่ว่ามีม 33 กับ 39 คาอยู่ เราก็ต้องไปทำการแจ้งที่ประกันสังคมเพื่อลาออกก่อนนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 10 ข้อนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าเป็นข้าราชการบำนาญสมัครม 40 ได้ไหม คำตอบก็คือสามารถสมัครได้นะคะ เพียงแต่เราจะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทในรอบนี้ เพราะว่าเรามีเงินบำนาญอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการสมัครเพื่อเราจะเอาสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมมาตรา 40 ตรงนี้สามารถสมัครได้แน่นอนนะคะ วันนี้เราก็รวบรวม 10 หัวข้อที่หลายๆ คนสงสัยมาเคลียร์ให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะ แต่ถ้ายังมีใครที่มีข้อสงสัยที่มากกว่า 10 ข้อนี้นะคะ หรือว่าข้อไหนที่ยังสงสัยอยู่ สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะตอบทุกๆคำถามค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ